รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการอสท on TV ค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะนันภูมิใจอย่างมากเลยค่ะ ที่จะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาสัมผัสดวงดาวอย่างใกล้ชิด ใช่แล้วค่ะ นันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปตามติดภารกิจช่างภาพ กับการถ่ายดาวแบบ Deep Sky Object หรือว่าการถ่ายวัตถุห้วงลึกทางอวกาศนั่นเองค่ะ และในเทปนี้นะคะจะน่าสนใจแค่ไหนไปติดตามรับชมพร้อม ๆ กันค่ะ ตอนนี้ค่ะนันก็อยู่กับอาจารย์โอนะคะ อาจารย์วิรติกีรติกานต์ชัยค่ะ ซึ่งอาจารย์นะคะก็เป็นนักวิชาการอิสระค่ะ ทางด้านดาราศาสตร์แล้วก็สิ่งแวดล้อมอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องแนน
เดี๋ยวก่อนอื่นต้องถามอาจารย์ก่อนเลยว่า แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยอะไรคะที่ทำให้อาจารย์มาสนใจด้านการถ่ายดาว
เป็นความชอบในเรื่องดาราศาสตร์ตั้งแต่ในวัยเด็กครับได้อ่านหนังสือ
ค่ะ
ได้ทราบเรื่องราวจากภาพของหนังสือชื่อว่า Cosmos นะครับของคาร์ล ซาแกน ก็ประทับใจแล้วก็ติดตามมาตลอด
มีโจทย์ในการถ่ายภาพอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
ก็จะมี2อย่างใหญ่ๆนะครับอันแรกก็คือเราขึ้นมาในที่ที่มี ภูมิทัศน์หรือ landscape สวยงามดังนั้นเราก็จะสามารถถ่ายภาพดาวกับฉากหน้าที่เป็น landscape นะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นแสงดาวนะครับทางช้างเผือกในส่วนของแขนฝุ่นนะครับรวมถึงวัตถุท้องฟ้าที่อยู่ในห้วงลึกที่เราเรียกกันว่า
ค่ะ
Deep Sky Object ครับ
เนี่ยแหละค่ะตอนนี้ค่ะเราก็เดินทางกันมาเริ่มที่จะเข้าสู่ในช่วงที่เราเนี่ยจะได้เห็นภาพดาวสวยๆจากอาจารย์แล้ว อาจารย์เล็งไว้หรือยังคะว่าจุดไหนจะเป็นจุดที่อาจารย์จะถ่ายดาวในคืนนี้
ก็ จุดที่เราดูไว้นะครับก็คือควรจะเป็นเนินนะครับเป็นเนินที่เป็นจุด
ค่ะ
summit หรือจุดสูงสุดและควรจะ open หรือเปิด
ค่ะ
ทุกทิศทางไม่มีอะไรมาบดบัง
อ๋อโอเคถ้าอย่างนั้นนะคะนันคิดว่าอาจารย์เนี่ยก็คงจะมีภาพอยู่แล้วแหละว่าอยากได้จุดไหนเดี๋ยวเราตามอาจารย์ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าต่อจากนี้อาจารย์จะทำอะไรค่ะ
ถึงตรงนี้เราก็มาถึงจุดที่เราตั้งเป้าหมายในค่ำคืนนี้แล้วนะครับที่จะถ่ายภาพ
ค่ะ
เราเลือกตรงนี้เพราะว่าเป็นจุดสูงสุดของดอยม่อนหมาก แล้วก็มีต้นไม้อยู่2ต้นเราจะมองว่าเป็นฉากหน้านะครับสำหรับการทำเส้นแสงดาวเองก็ตาม
อืม ค่ะ
หรือจะถ่ายภาพทางช้างเผือกกับฉากหน้าที่เราต้องการ
งั้นก่อนพระอาทิตย์ตกค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเรามาจัดการตั้งแคมป์กันก่อนเผื่อวันนี้เนี่ยจะมีเต็นท์สวยๆได้เป็นฉากหน้ากับเขาเหมือนกัน ไปค่ะอาจารย์ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วงการถ่ายดาวในค่ำคืนนี้นะคะเราก็ต้องมาเตรียมความพร้อมกันก่อนค่ะอาจารย์คะสำหรับมือใหม่เนี่ยเราต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะ
ก็เราต้อง setting กล้องและเลนส์ของเราให้เรียบร้อยก่อนนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มจากการใช้เลนส์มุมกว้างนะครับกล้อง mirrorless หรือ DSLR สิ่งแรกเลยก็คือเรื่องการทำโฟกัส สำคัญที่สุดนะครับด้วยการปรับเป็น manual focus นะครับหลังจากนั้นขณะที่เราจะทำโฟกัสเราก็เปิด live view ข้างหลัง ซูมขยายจนกระทั่งดาวที่เป็นเป้าหมายของเราเนี่ยนะครับมีขนาดเล็กขอบคมนะครับเราจะสังเกตว่าขณะที่โฟกัสได้เนี่ยดาวมันจะค่อนข้างจะกระพริบระยิบระยับไปด้วย
เนี่ยแหละค่ะเป็นขั้นตอนการเตรียมตัวสำหรับมือใหม่นะคะซึ่งวันนี้ค่ะนันก็จะขอฝากตัวเป็นศิษย์ของอาจารย์โอด้วยแล้วก็เวลานี้ก็ต้องขอไปเตรียมตัวบ้างแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวคืนนี้เนี่ยแนนจะถ่ายดาวคู่ไปกับอาจารย์โอและนำภาพมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ
ยินดีครับ อย่างตอนนี้บ้างหลังเราก็จะเป็นกลุ่มดาวต่างๆจริงๆเราก็มีนิทานดาวครับ
อืม
ก็อย่างกลุ่มดาวในพานเนี่ยเป็นกลุ่มดาวเรียงเด่นที่เราเห็นได้ชัดเจนในซีกฟ้าเหนือนะครับ ก็มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ก็ถ้าเรื่องเล่าเนี่ยถ้าเป็นกรีกและโรมันเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน
อืม
เพราะว่านายพรานก็ชื่อว่าโอไรออน
ค่ะ
นะครับเขาก็มีความสามารถในการล่าสัตว์มาก เขาเป็นนายพรานให้กับเทพีอาร์เทมิสก็คือดวงจันทร์นั่นเอง แต่ว่าเทพีนี่ก็เป็นลูกของซูสแต่นายพรานนี่ก็จะเป็นลูกครึ่งเทพ คนละชนชั้น <laughs> นะครับก็ถูกกีดกันนะครับในที่สุดก็นายพรานก็
อืม
ถูก ทำให้ตายอย่างเงี้ยนะครับแต่ด้วยความรักเนี่ย สุดท้าย เทพซูสก็ยกนายพรานขึ้นไปวางไว้บนท้องฟ้า เทพีอาร์เทมิสก็คือดวงจันทร์เนี่ยก็จะเคลื่อนที่ผ่านนายพรานเดือนละครั้งก็ได้พบกันอย่างน้อยเดือนละครั้งแม้รักไม่สมหวังแต่ก็ยังได้พบหน้ากัน
อืม ตำนานเรื่องเล่าต่างๆนะคะก็มีมาตั้งแต่สมัยอดีตกาลค่ะซึ่งมันก็ยิ่งทำให้ เกิดความน่าสนใจแล้วก็น่าค้นหามากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ลากันไปพร้อมนิทานจากดวงดาวของอาจารย์โอค่ะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ค่ะ เราจะมาเช็คภาพกันค่ะว่าวันนี้เนี่ยอาจารย์โอถ่ายภาพได้งดงามแค่ไหนค่ะ
สนับสนุนรายการโดย
ซึ่งเมื่อคืนนะคะเราก็ได้ถ่าย Star Trail แล้วก็ทางช้างเผือกไปแล้วค่ะ แต่อาจารย์โอบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาถ่ายกันแบบ advance กว่าเดิม ซึ่งการถ่ายแบบ Deep Sky Object เนี่ยมันมีความแตกต่างจากการที่เราถ่ายเมื่อคืนยังไงคะ
ก็ที่เราถ่ายในวันแรกเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นถ่ายภาพด้วยมุมกว้าง
ค่ะ
นะครับ ก็จะเก็บภาพทั้งที่เป็นฉากหน้า landscape กับดวงดาว ซึ่งเป็นฉากหลัง ก็มีเสน่ห์งดงามในลักษณะหนึ่ง แต่สำหรับคนที่ถ่ายภาพดวงดาวแล้วเนี่ยก็จะมองหาแล้วก็มีความท้าทายที่จะถ่ายภาพ
ค่ะ
ลึกลงไปกว่านั้นนะครับด้วยเลนส์
อืม
ในช่วงทางยาวมากขึ้น ก็ถ่ายภาพด้วยเลนส์ telephoto นะครับ ก็จะสามารถเก็บรายละเอียดของวัตถุที่อยู่ไกลออกไปนะครับ ในแง่ของรูปทรงแล้วก็สีสันครับ
อืม ค่ะ ค่ะแล้วทำไมเราถึงต้องหันมาถ่ายภาพแบบนี้คะอาจารย์
เมื่อได้เห็นภาพถ่าย Deep Sky Object จากต่างประเทศนะครับหรือจาก
ค่ะ
ผู้รู้ที่ถ่ายภาพเก่งๆก็จะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้รู้สึกว่าเราอยากจะทำให้มันได้หรือทำให้มันดี
ค่ะ
คนไทยก็สามารถทำภาพสวยๆอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันครับ
อืมซึ่งนั่นหมายถึงว่า location เนี่ยไม่ได้มีผลใช่ไหมคะต่อให้เราอยู่ประเทศไทยเราก็ได้ภาพความสวยงามไม่แพ้ต่างประเทศเลย
ใช่ครับ ถ้าเราอยู่ในตำแหน่งใกล้เคียงกันและที่จุดที่ ระดับเดียวกันเนี่ยเราก็จะสามารถเก็บภาพในมุมมอง หรือวัตถุท้องฟ้าชนิดเดียวกันได้ไม่ มาถึงการถ่ายภาพด้วยอุปกรณ์ขั้นต้น สำหรับภาพ Deep Sky Object นะครับก็ประกอบด้วยอุปกรณ์ 3-4 ชิ้น ชิ้นที่ 1 คือขาตั้งกล้องที่มีระดับน้ำ ชิ้นที่ 2 มอเตอร์ตามดาว กล้องและเลนส์ tele timer นะครับการใช้งานก็เริ่มจากการ ตั้งขาตั้งกล้องนะครับให้ได้ระดับน้ำ ติดตั้งมอเตอร์ตามดาวโดยชี้มอเตอร์ตามดาวนี้ไปทางทิศเหนือซึ่งมีขั้วฟ้าเหนืออยู่ร่วมทิศกัน ทำ Polar Alignment หรือการเล็งขั้วฟ้าเหนือให้แม่นยำ ติดตั้งกล้องถ่ายภาพพร้อมเลนส์ tele ลงบนมอเตอร์ตามดาวนะครับทำ balance น้ำหนักให้สมดุล หลังจากนั้น setting โดยการลาก speed shutter 2 3 หรือ 4 นาทีขึ้นอยู่กับวัตถุที่เราติดตามนะครับ ISO ไม่สูงมากนักอยู่ประมาณ 800 ถึง 1,600 หรือ 3,200 ที่เราใช้ ISO ไม่สูงมากนั้นก็เพราะว่ามอเตอร์เราสามารถตามดาวเป็นระยะเวลาที่นานขึ้น ทำ focus infinity white balance auto สั่งถ่ายภาพด้วยโหมด RAW ด้วยไฟล์ RAW หลังจากนั้นกำหนดจำนวนภาพถ่ายผ่าน timer แล้วสั่งถ่ายได้เลยครับ
มาถึงขั้นตอนของการ process แล้ว ซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นภาพสวยๆที่อาจารย์โอถ่ายเมื่อคืนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยให้อาจารย์โอเนี่ยอธิบายให้กับคุณผู้ชมได้รับฟังกันก่อนว่าการ process เนี่ยมีไว้เพื่ออะไรคะ
ก็ภาพที่เราจะทำเป็นภาพแรกนี่คือภาพเส้นแสงดาว
ค่ะ
เกิดจากการถ่ายภาพต่อเนื่องนับร้อยร้อยภาพนะครับ ภาพแต่ละภาพนั้นจะเป็นจุดของเส้นดาว ยังไม่เป็นเส้นดาวนะครับ
อืม
พอการรวมภาพหรือ process เนี่ยทำให้เกิดเส้นแสงดาวต่อเนื่องขึ้นมา
อืม
ครับ ก็เลยจะเป็นภาพที่มหัศจรรย์ขึ้น
อืมค่ะแล้วขั้นตอนของการ process นี่มีอะไรบ้างคะ
เราเลือกครับว่าจะรวมภาพด้วยโปรแกรมอะไร ว่าจะเป็น Star Stack
ค่ะ
หรือ Photoshop เปิดไฟล์นะครับ เลือกไฟล์ที่เราปรับแต่งทั้งหมดแล้วนะครับ Open และขั้นตอนสุดท้ายง่ายๆครับ
ค่ะ
กดคำสั่งที่ 4 ซึ่งเป็นคำสั่ง stack หมายถึงรวมภาพนะครับ
อืม
เราก็จะเริ่มเห็นว่า
อ๋อ
เส้นแสงดาวเริ่มต่อกันไป
ค่ะซึ่งภาพแรกที่เราได้มานะคะคุณผู้ชมมันจะเป็นแค่จุดเล็กๆของดาวนั่นเอง
ใช่ครับ จุดกับจุดต่อกันไปจนเกิดเป็นเส้นแสงดาวนั่นเองครับ
อืม
หัวใจสำคัญของเส้นแสงดาวนั้นก็คือการเลือกฉากหน้า
ค่ะ ค่ะ
ช่างภาพหรือผู้ถ่ายภาพเนี่ยควรจะมองหาฉากหน้าที่เล่าเรื่องได้อาจจะเป็นพระเจดีย์เป็นอาคารบ้านเรือน รถหรือต้นไม้หรือเส้นทาง
อืม
แล้วแต่ว่าเราจะจัดองค์ประกอบยังไง
ค่ะ
ส่วนดาวที่เคลื่อนที่เป็นวงกลม นั้นก็จะเป็นองค์ประกอบรองลงมา อย่างตอนนี้เราก็จะเห็นได้ว่าเราหมุน ดาวหรือทำเส้นแสงดาวโดยมีดาวเหนืออยู่บนรถแลนด์โรเวอร์ของเรานะครับ แล้วก็มีต้นไม้เป็นตัวเสริมฉาก อันนี้ครับช่างภาพก็จะสามารถเลือกได้ว่าจะสร้างฉากหน้ายังไง แล้วในโปรแกรมตัวนี้นะครับ StarStack ก็ยังมีของเล่นเพิ่มเติมครับ ก็คือมี option ที่ว่าจะให้เส้นแสงดาวเลียนแบบของ ดาวตกหรือว่าดาวหางก็ได้ โดยการที่เข้าไปที่ Setting นะครับ แล้วก็เลือก เช็คในช่วงของ Comet Mode นะครับ
ค่ะ
ส่วนจะเอาจะหางยาวหางสั้นก็ปรับได้ นะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเราก็สั่ง Stack อีกครั้งหนึ่งครับ คราวนี้นอกจากเป็นเส้นตรงแล้วก็จะเริ่มกลายเป็นเส้นของเหมือนเส้นของดาวหาง นะครับ
อาจารย์คะนอกจาก Star Trail ที่ช่างภาพเนี่ยนิยมถ่ายกันแล้ว ยังมีการถ่ายดาวอื่นๆไหมคะที่ค่อนข้างนิยม
ที่ยอดฮิตเลยก็คือใจกลางทางช้างเผือกครับ
ค่ะ
ก็เราเริ่มถ่ายใจกลางทางช้างเผือกในประเทศไทยได้ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ไปจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ
ก็จะเป็นวัตถุท้องฟ้าที่มีขนาดใหญ่สังเกตการง่าย เพียงแต่อยู่ในที่ที่มืดนะครับ แล้วก็ไม่มีสัญญาณรบกวนใดๆ ก็จะเห็นทางช้างเผือกในช่วงเวลาที่เราเช็คได้จากแอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ทางช้างเผือกเนี่ยจะถ่ายให้สวยได้เนี่ยเราก็ต้องมีการมาปรับแต่งเพื่อจะให้เห็นรายละเอียดบนท้องฟ้าได้มากขึ้นครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะการถ่ายทางช้างเผือกแล้วก็ Star Trail แล้วเนี่ยว่าตื่นเต้นแล้วใช่ไหมคะสำหรับช่วงหน้าค่ะเราจะไป advance อีกขั้นหนึ่งซึ่งจะน่าสนใจแค่ไหนติดตามรับชมกันค่ะ
นั่นมันดาวอะไรอ่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย ว่าเธอคิดถึงกัน ไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉั
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
All New Yamaha XSR 155 ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
หูสะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
ความทรงจำ จะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรสครบทุกเรื่องคู่มือนักเดินทาง อ่านอสท อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือน สนับสนุนรายการโดย
หลังจากที่เราเนี่ยได้ไปถ่ายแบบ Deep Sky Object มาแล้ว ขั้นตอนนี้ค่ะ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ทำให้ภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยสมบูรณ์กันยิ่งขึ้น อาจารย์คะ การ process มีอะไรบ้างคะ
ก็การถ่ายภาพ DSO หรือ Deep Sky Object วัตถุในห้วงลึกอวกาศเนี่ยครับเกิดจากการถ่ายภาพต่อเนื่องเป็นจำนวนมากเพื่อรวมสัญญาณ เราใช้เทคนิคที่เรียกว่าการทำ
ค่ะ
stacking stacking ก็คือเราใช้โปรแกรมเฉพาะทางนะครับ อาจจะเป็น DSS Deep Sky Stacker หรือ Photoshop เองก็ได้
ค่ะ
นะครับ ก็เราก็โหลดไฟล์ เราเรียกว่า Light Frame เช่นเราถ่ายมา 30 ภาพนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต่อด้วย Dark Frame Bias แล้วก็ Flat Fill แล้วสั่งให้โปรแกรมรวมภาพ ก็จะได้ไฟล์ที่เป็นภาพรวมสัญญาณ เสร็จสิ้นขั้นตอนนี้ก็
อืม
final เลยครับด้วยการส่งไปทำสีและรายละเอียดผ่านโปรแกรม Photoshop ถือว่าเสร็จสิ้นโปรแกรมแล้วก็การรวมภาพครับ
และถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจค่ะอยากจะมาเข้าร่วมการถ่ายภาพกับอาจารย์นะคะเดี๋ยวนันจะทิ้งแฟนเพจของอาจารย์ไว้ให้ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะคะที่เปิดโอกาสให้ทั้งแนนเองแล้วก็แฟนๆอสท on TV ได้มีโอกาสมาชมภาพงดงามแบบนี้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีครับ
วันนี้ค่ะนันจะพาคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวชาวปากากยอที่บ้านป่าบงเปียงกันและความมหัศจรรย์ของที่นี่จะน่าสนใจแค่ไหนสัมผัสไปพร้อมๆกันค่ะ
วิถีชีวิตอันแสนเรียบง่ายของชาวปากาเกยอนะคะ ตื่นขึ้นหลังจากฟ้าสาง แม่เฒ่าก็ก่อกองไฟในเตาฟืน หลังจากข้าวสุกและหอมกรุ่น อาหารอันแสนเรียบง่ายของชาวปากาเกยอ อย่างผักต้ม น้ำพริกปลากระป๋อง และข้าวเบอะก็พร้อมกินแล้วล่ะค่ะ สายๆแม่เฒ่าออกไปถอนหญ้าในแปลงนาขั้นบันได พร้อมกับหาปูหาปลาหรือกับข้าวเล็กๆน้อยๆเอาไว้สำหรับมื้อเย็น ชีวิตอันแสนสุขได้รับการถ่ายทอดจากชาวบ้านสู่ผู้คนที่มาเยือน เรื่องราววิถีชีวิตของชาวบ้านป่าบงเปียง ก็งดงามพอกับรอยยิ้มที่ฉายออกมาจากแววตาของชาวบ้านที่นี่ค่ะ รอบๆบ้านก็จะปลูกผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ และหาอยู่หากินกันอย่างสบายๆ ไม่เร่งร้อน
De sơ yu qua mi cờ no te na kli lơ tô bơ qua mi cờ no
ชีวิตของคนที่นี่ก็แข็งแกร่งพอกับต้นข้าว ที่รอออกรวงในช่วงฤดูหนาวที่กำลังจะมาถึงนี่แหละค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นความหวังของทุกคนที่จะได้อิ่มท้องกันไปตลอดอีกปี
ในวันสบายๆของชาวปากาเกยอนะคะเขาก็จะมีเครื่องดนตรีคู่ใจค่ะที่เรียกว่าเตหนานั่นเองว่ากันว่าชายหนุ่มชาวปากาเกยอเนี่ยนะคะจะใช้เครื่องดนตรีนี้ล่ะค่ะในการจีบผู้หญิงที่ตัวเองหลงรักหรือว่าถ้าเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเนี่ยนะคะเขาก็จะใช้เครื่องดนตรีนี้ล่ะค่ะในการบอกเล่าขับลำนำให้กับลูกหลานได้ฟังถ้างั้นตอนนี้นะคะถ้าเราเนี่ยอยากจะผ่อนคลายท่ามกลางขุนเขาเดี๋ยวให้พี่ชัยค่ะขับกล่อมบรรเลงเพลงนี้ให้เราฟังกันค่ะ
Le le
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการได้เข้ามาสัมผัสวิถีชีวิตของชาวปากาเกยอที่บ้านป่าบงเปียงกัน ซึ่งไม่ว่าการเวลาเนี่ยจะผ่านไปนานแค่ไหนนะคะ วิถีชีวิตที่เรียบง่ายก็ยังคงเสน่ห์ไว้ค่ะ และสำหรับเทปนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วค่ะสำหรับเทปหน้านั้นจะพาไปพบเรื่องราวมหัศจรรย์ที่ไหน อย่าลืมติดตามรับชมกันค่ะ
De sơ yu De sơ như pa mi pơ no te na.
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมรู้สึกเต็มอิ่มไหมคะกับโลกยามค่ำคืนอีกหนึ่งมิติค่ะที่ทางอสท on TV เนี่ยได้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสในสัปดาห์นี้และอีกหนึ่งชุมชนเล็กๆน่ารักน่ารักที่บ้านป่าบงเปียงนะคะนันเชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ลองมาสัมผัสก็จะรู้สึกถึงความอบอุ่นแล้วก็ความงดงามเช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาของอสท on TV ไปแล้วค่ะสำหรับสัปดาห์หน้านันจะพาคุณผู้ชมไปตามติดภารกิจนักเขียนช่างภาพท่านไหนอย่าลืมติดตามรับชมในรายการอสท on TV สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
นั่นมันดาวอะไรอ่ะ
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อยว่าเธอคิดถึงกันไม่ต้องหวานต้องแววหรอกอยากถามแค่ให้เธอตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันก่อนว่าเธอคิดถึงฉันอย่างที่ฉัน
อย่าปล่อยให้ความคิดถึงเป็นแค่ความรู้สึก
คิดถึงเมืองไทย คิดแล้วไปให้ถึงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
All New Yamaha XSR 155 ดีไซน์ข้ามกาลเวลา custom ได้ในแบบที่เราเป็น ขับเคลื่อนวิถีเดิม ให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า Yamaha XSR 155 Sport Heritage
เที่ยวสไตล์ใหม่กับโตโยต้าถนนสีขาวกันนะครับ ก่อนออกเดินทาง เช็คเส้นทาง จองสถานที่ เช็คความพร้อมของรถ พร้อมครับ เช็คความสะอาด
หูสะอาด แมสพร้อม ไปกันเลย
ให้เราปลอดภัยและเพื่อนร่วมทางปลอดภัย
มีวินัย มีน้ำใจนะคะ
ไปถึงที่หมายเที่ยวสบายใจทุกเส้นทางกันนะครับ
ความทรงจำจะเดินทางกลับมาพร้อมเทคโนโลยี ขับเคลื่อนวิถีเดิมให้ชีวิตไปได้ไกลกว่า All New Yamaha XSR 155 Sport Heritage
อสท นิตยสารท่องเที่ยวยอดนิยมของเมืองไทย ที่สร้างแรงบันดาลใจให้นักท่องเที่ยวมาอย่างยาวนาน หลากทุกรสครบทุกเรื่องคู่มือนักเดินทาง อ่านอสท อสท รู้ลึกเรื่องท่องเที่ยว พบกันที่ร้านหนังสือชั้นนำทุกต้นเดือน